ได้ครับคือเป็นเรื่องจริงเลยครับ
จริง อ่าตอนเทวใต้จริงก็
พี่น้องลองกินเล่ถ้าว่าลุงเป็นตาผู้จ้อนเลยอีปัดรือครับ
อ่าลงทงยางแล้วตอนนี้กำลังจะใต้คลิปแล้ว
อ่านะครับนะ อันนี้เอาเรื่องเล่าในในคลิปนะครับออกมาใช้ทำให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้
อ่า
อ่าได้เห็นกันจัดๆจริงๆนะ
อ่ามัน ครับ
ครับ วันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงว่าพี่น้องเลย ก็วันนี้กับข้าวของพี่หลวงจงไม่มีไรมากับพี่น้อง ก็มาเลยกับข้าวของพี่หลวงจงกับวันนี้น้ำจุกพี่น้องน้ำจุกเองกับน้ำจุกอ่าเกยไม่ตึงกับไม่ได้ไปเจอเกยที่ แล้วก็มาเลยแกงของพี่หลวงจงกับวันนี้แกงเลี่ยงพี่น้องหรือปักลวนลวนไม่ตอดเลยครับ
อ่า
พอดียางมันไม่ได้ตัดอยู่ว่า
พ้นออก
อ่า แล้วก็ ก็ไม่ต้องพูดได้มาพี่น้องมาจะกินข้าวกับพี่หลวงจงว่ากับเดี๋ยวพี่หลวงจงกับแกงเลี่ยงของเราก่อน
อ่า
อ่า กับวันนี้เดี๋ยวโดนลบล้างไว้อันนี้ผมได้แล้วนะ
อ่าอ่าอ่าไม่ได้ไม่ได้
โดนลบล้างแล้วครับจะอิตะกุยนะไม่ไรไม่ได้กัน
อ่า อ๋อขายแม็กขายแม็กก็เรียกว่าขายแม็กก็ลงทุน
ไม่มีได้นะอ่าครับครับก็โทษได้กับเวลาจะกินพี่น้อง ไอ้หนังนี่ว่ามันได้
อ่า
ไม่แล้วไม่แล้วฮะ จะแดกกับอ๋ออ๋อปีก้อนได้แล้วได้แล้วปีก้อนแบบกว้างเลย
ไหว้พระบน
มันแล้วปีก้อนเด้อฮะมามันแล้วจบกันเพียงว่าโยกโยกพี่น้อง อ่ะ ไปได้แล้วครับโอ้เออขอบคุณมากเลย
ปล่อยปลาบินมาต้องปลาซีนีแกงส้มปลาอินทรีน้ำจูจีกันบนเรือ ปลาเป็นแม่ปลาดาวดินฉันดูเชชวนแล้วฉันจะชวนนะเธอไปนะเธอไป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 ชวนไปน้ำกินเล แต่เด็กตายไม่เกิดนะเธออยากเจอคนรักจริงออกแล้วไม่โทษจริงฉันจะรักจริงหมดหัวใจ ใส่ความเมืองเลตามันความฝันฉันยังไม่พาบินไปบินนะไปบินนะไปบินแล้วกลับที่ไม่ออกมาเป็นทองแดงไตแต่ได้ให้เท ถ้าคือเข้าลงเลฉันจะพาเธอบินถ้าขึ้นต้นลงเนียงฉันละเนียวให้กินฉันจะพาเธอบินบินไปเต็มฟ้า เอาอีกสักเพลงจากน้องเจนแล้วกันนะครับ